ผมเคยได้ยินครับอาจารย์ในการที่จะรับรู้ตัวเองอยู่กับปัจจุบันขณะวิธีหนึ่งที่หลายๆคนใช้ก็คือดูลมหายใจครับอาจารย์
อืม
วิธีนี้ผมก็ยังไม่เคยลองนะฮะอาจารย์
ค่ะ
วิธีนี้มัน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 ใช้ได้ผลไหมแล้วก็มีวิธีปฏิบัติยังไงอาจารย์อาจจะลองให้ผมได้ลองทำแล้วก็อาจจะชวนคุณผู้ชมได้ลองทำไปด้วยครับอาจารย์
อ๋อ ได้เลยค่ะ
ครับ
ในทางการแพทย์เวลาที่เราไปมี มีความผิดปกติทางร่างกายเนาะแล้วเราก็ไป
ฮะ
ไปพบแพทย์ไปหาหมอเนี่ย เขาก็จะบางทีเขาก็จะให้เราไปสแกนร่างกายดูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนเนี้ยเราลองมาใช้ การรับรู้ของเราที่จะสแกน
อืม
ร่างกายของตัวเองดู จะพาจันเต้ได้ลองมีประสบการณ์กับ เอ่อ สิ่งที่เราเรียกว่า Body Scan ดู
Body Scan
ดีไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
อ่า
ฟังดูน่าสนใจครับอาจารย์ต้องใช้เครื่องมือเครื่องไม้อะไรพิเศษไหมฮะ
ไม่ต้องใช้อะไรเลยค่ะใช้แค่ร่างกายที่มีอยู่ตอนนี้แหละค่ะ
ครับ โอเค มาครับอาจารย์ผมพร้อมแล้วครับคุณผู้ชมครับ พร้อมไหมกับผมนะฮะมาเรามาสแกน body กันครับอาจารย์
ถ้าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอยากจะทดลองทำไปด้วยกัน ก็อาจจะลองเปิด เสียงดนตรี บรรเลงที่เราชอบนะคะ ก็เปิดเบาๆไปด้วยเนาะ
ครับ
โอเค งั้นตอนนี้ให้อาจารย์เต้ลองกลับมา รับรู้ว่า ร่างกายของเราเนี่ยกำลังนั่งอยู่ แล้วก็ลองเอามือวางไว้บนขา
หน้าขา
นะคะ แล้วก็เท้าทั้งสองข้างวางราบลงกับพื้นนะคะ หลับตาลงเบาๆ ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว รับรู้ถึงลมหายใจ ที่ผ่านเข้าและออก ที่ปลายจมูกของเรา รับรู้ถึงความอุ่น หรือความเย็น ของลมหายใจที่เข้าและออก ปล่อยให้ลมหายใจของเราเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องบังคับ สังเกตจังหวะการหายใจของเราที่เป็นไปตามธรรมชาติ ว่าเราหายใจลึก หรือหายใจตื้น หายใจเร็ว หรือช้า อย่างไร นำการรับรู้ของเรา มาที่บริเวณศีรษะ มาที่บริเวณหน้าผากของเรา ผ่อนคลายหน้าผาก หว่างคิ้ว ลงมาที่บริเวณดวงตา เราหลับตาแน่นไปหรือเปล่า นำการรับรู้เคลื่อนลงมาที่บริเวณสองข้างแก้ม ขากรรไกร ริมฝีปากบนล่าง ผ่อนคลาย ค่อยๆเคลื่อนการรับรู้ลงมาที่บริเวณลำคอ บ่าทั้งสองข้าง คลายหลัง คลายไหล่ เคลื่อนการรับรู้ลงมาที่บริเวณแผ่นหลัง แนวกระดูกสันหลัง ตอนนี้ ให้เราเคลื่อนการรับรู้มาที่บริเวณหน้าอกของเรา รับรู้ถึงหัวใจ ที่กำลังเต้นอยู่ การเคลื่อนขึ้นลงตามจังหวะการหายใจของเรา ให้เรารับรู้เคลื่อนลงมาที่บริเวณหน้าท้อง เอว สะโพก รับรู้ถึงน้ำหนักที่กดทับ ความแข็ง หรือความอ่อนนุ่มของเก้าอี้ที่เรานั่งอยู่ สังเกตท่านั่งของเรา ว่าเราทิ้งน้ำหนัก ลงไปอย่างสมดุล หรือเรากำลังเอนตัวไปข้างหน้าหรือข้างหลัง หรือด้านข้าง นำการรับรู้ลงมาที่บริเวณต้นขา หัวเข่า น่อง ส้นเท้า ฝ่าเท้า ไปจนถึงปลายนิ้วเท้า หากว่ามีส่วนไหนของร่างกาย ที่กำลังเจ็บปวด เมื่อยล้า ให้เราใส่ใจ กับบริเวณนั้นของร่างกายของเราเป็นพิเศษ ส่งความรัก ความปรารถนาดี จากใจของเรา ไปที่ร่างกายบริเวณนั้น ให้ร่างกายของเรา อวัยวะส่วนนั้นของเรา ได้รับการดูแล ได้รับความรัก ความปรารถนาดี จากใจของเรา ถ้าพร้อมก็ค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ เป็นยังไงคะ
รู้สึกดีครับอาจารย์อุ้ยครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้ประสบการณ์ด้วยตัวเองเลยก็คือด้วยเสียงของอาจารย์ มันไม่ได้เสียงดังจนกระทั่งทำให้ผมถูกปลุกจากความรับรู้ตัวเองอยู่ ผมว่าผมหายใจช้าลง
ค่ะ
แล้ว
ลึกขึ้น
ลึกขึ้น
อ่า
ใช่ครับ ด้วยความที่พอเราหายใจมีจังหวะขึ้น
ค่ะ
ลึกขึ้น อัตราการเต้นหัวใจก็คงจะลงโดยอัตโนมัติอยู่แล้วอะด้วยด้วยด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์
ใช่
แต่
ค่ะ
แหมเสียดายจังเลยอะไม่ได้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 ผูกเอาไว้ ไม่ได้ใส่เอาไว้ไม่งั้นคงจะได้เห็นตัวเลข
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะลองเอากลับไปทำดูที่บ้านได้ค่ะ
ครับ